เวลาที่เจอทีมงานที่กำลังจิตตกอย่าไปให้คำแนะนำแบบนี้นะครับไปบอกเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดี อย่าไปคิดมากนะเขาคิดอยู่ครับแล้วเขาก็รู้สึกแย่อยู่อย่าไปเบรกความรู้สึกเขาแบบนั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับในฐานะเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือหัวหน้าที่ดีนะฮะให้เราครับแสดงความเข้าใจอารมณ์ของเขา เข้าใจเลยว่าตอนนี้นายกำลังเศร้าอยู่เข้าใจเลยว่าตอนนี้เฮ้ยมันมีเรื่องให้คิดเยอะมากการที่เราครับแสดงความเข้าใจตามหลักจิตวิทยานะครับมันจะช่วยทำให้เราและเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเข้าใจฉันดังนั้นนะครับวันนี้เวลาที่เจอทีมงานของเรานะครับจิตตกอยู่ไม่ต้องรีบแก้เราแสดงความเข้าอกเข้าใจก่อนเมื่อเขารับรู้แล้วว่าเราห่วงใยเราเข้าใจเขาจริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะรับคำแนะนำจากเราเราค่อยให้คำแนะนำที่ดีของเราให้เขาตอนนั้นก็ไม่สายเกินไปครับไปดูแลใจกันให้ดีนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ